สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสวัสดีตอนเช้าวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนาเหมือนเดิมนะครับเป็นลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สูตรลาวสูตรแรกที่ลงไปนะครับก็ติดอยู่ที่เลขเด่นเลขเดียวนะครับในคลิปนี้ก็จะมาตามต่อกับสูตรเดิมที่ลงไปสามคลิปที่แล้วนะครับ มาตามต่อกับสูตรแรกนะครับวิธีการนะครับโดยการนำตัวเลขสี่ตัวนะครับมาลบกับสามร้อยหกสิบห้านะครับ คำตอบที่ได้นะครับก็จะเป็นหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับที่ถูกนับขึ้นไปนะครับแล้วก็หลักสิบ ของเลขสามตัวของงวดนั้นๆนะครับมานับขึ้นไปด้วยนะครับตามเส้นสีเขียวนะครับตัวเลขทั้งหมดจะมีอยู่ห้าตัวนะครับ สำหรับแนวทางของวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่ให้ไว้นะครับเลขเด่นคือเลขสองกับเลขเก้านะครับเลขสองตัวแปดเก้า แปดสอง เก้าสองเลขสามตัวแปดเก้าห้า แปดเก้าสี่ แปดสองห้า แปดสองสี่ เก้าสองห้า เก้าสองสี่นะครับผลของลาวพัฒนาวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับตัวเลขหกตัวนะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด หก สอง นะครับในงวดนี้นะครับเข้าเฉพาะเลขเด่นนะครับก็คือเลขสองนะครับเลขสองตัวน่าเสียดายนะครับเป็นตัวเลขแปดสองที่ให้ไว้นะครับมันติดอยู่ในเลขสองในสามตัวนะครับแหมน่าจะเป็นเลขแปดสองนะครับสำหรับในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็จะมีการดัดแปลงสูตรตามสถานการณ์นะครับแต่ก็ยังคงนะครับยึดเค้าโครงของ pattern เก่าไว้นะครับมาดูกัน modify ของสูตรนะครับจะมีตัวเลขเพิ่มเข้ามาครับในตำแหน่งที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ในงวดต่อไปนะครับก็คือตำแหน่งของหลักสิบของเลขสามตัวที่เราดึงออกมาลบกับสามร้อยหกสิบห้านะครับในงวดที่แล้วนะครับเลขสี่นะครับถูกนับขึ้นไปหนึ่งตำแหน่งนะครับแต่คราวนี้เราจะมานับเพิ่มเป็นสองตำแหน่งนะครับ เอาละครับมาหาตัวเลขในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันต่อนะครับ วิธีการเดิม pattern เดิมนะครับนำตัวเลขสามตัวของงวดประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกมาก่อนนะครับก็คือเลขแปดหกสองนะครับมันลบกับสามร้อยหกสิบห้านะครับคำตอบก็คือเลขสี่เก้าเจ็ดนะครับหลักสิบของตำแหน่งเลขสามตัวที่ดึงออกมานะครับก็คือเลขหกนับขึ้นไปสองตำแหน่งนะครับจะได้เลขเจ็ดกับเลขแปดนะครับแล้วก็หลักร้อยนะครับของคำตอบนะครับนับขึ้นไปหนึ่งตำแหน่งจะได้เลขห้านะครับ แล้วก็หลักหน่วยนะครับเลขเจ็ดนับขึ้นไปหนึ่งตำแหน่งจะได้เลขแปดนะครับเลขเด่นนะครับจะได้เลขห้ากับเลขแปดนะครับตามเส้นสีแดงเลยนะครับ ตัวเลขสองตัวนะครับตามลูกศรเลยนะครับจะใช้เลขเจ็ดเลขแปดเลขห้านะครับมาจับคู่เป็นตัวเลขสองตัวให้หมดนะครับจะได้เลขเจ็ดแปด เจ็ดห้า แปดห้านะครับ แล้วก็เลขสามตัวนะครับจะใช้ตัวเลขสองตัวที่เราสร้างขึ้นนะครับก็คือเจ็ดแปด เจ็ดห้า แปดห้านะครับมาจับคู่ตามลูกศรเลยครับจับคู่กับเลขหกจับคู่กับเลขเจ็ดจับคู่กับเลขแปดนะครับตัวเลขสามตัวจะได้ดังนี้นะครับก็คือเลขเจ็ด แปด หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด ห้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า แปด แปด ห้า หก แปด ห้า เจ็ด แปด ห้า แปดนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมเหมือนเดิมที่เข้ามารับชมนะครับและผู้ที่กดติดตามด้วยนะครับผมขอให้โชคดีกันทุกวันนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ